มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ บ้านเลขที่ สิบสาม บ้านสมสะอาด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวารีสวัสดิ์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีมอบให้แก่ครอบครัวนางจันเพ็ญบุญจันทรซึ่งอยู่อาศัยณบ้านเลขที่ สิบสาม บ้านสมสะอาด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลวารีสวัสดิ์ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดเหตุไฟไหม้บ้านทำให้ได้รับความเสียหายทั้งหลัง ส่วนการเกิดอัคคีภัยครั้งนี้ คาดการณ์ว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด อาทิ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน